และสวทำหน้าที่อยู่ในฝ่ายนิติบัญญัติ การเข้าประชุมเป็นความรับผิดชอบการประชุมสภาจึงเป็นหน้าที่ เมื่อสสมีหน้าที่หลักคือการประชุมเพื่อพิจารณา กฎหมายเพราะตัวเองอยู่ฝ่ายนิติบัญญัติ แต่คนที่มีหน้าที่รับผิดชอบเองกลับปฏิเสธการเข้าประชุมผมจึงรู้สึกว่าผมรับไม่ได้ ผมรับไม่ได้ วันนี้ก่อนที่เราจะเริ่มเข้าสู่ประเด็นที่เราจะพูดคุยกันผมขออนุญาตหยิบเอากลอนที่ ลงไปในเพจเมื่อเช้านี้นะครับเพราะว่าพอสถานการณ์เหตุการณ์การ ประชุมสภา เป็นไปตามที่ผมพูดไว้ที่คาดการไว้ก็คือว่าน่าจะล่มแน่ๆแล้วมันก็ล่มอย่างนั้นจริงๆด้วยนะครับ ก็เลยเขียนกลอนบทนี้ขึ้นมาอ่านกลอนให้ฟังก่อนนะครับ ผมเห็นความวุ่นวายของสภานะฮะก็อาจจะเขียนด้วยความรู้สึก ที่มัน กึ่งกึ่ง ประชดประชันมั้ง <laughs> ผมบอกยุบสภาเลยดีไหม เลือกตั้งใหม่กันดีกว่า อย่าลังเลเสียเวลาเดือนสิงหาเข้าท่าดี เมื่อวุ่นวายคล้ายตลาด บ้าอำนาจขนาดนี้ ยึดอัตตาเลี่ยงบาลีสิงหานี้ยุบเลยครับ ยุบสภาไปเลยเถอะ มันเลอะเทอะเปื้อนเปรอะอับ สิ้นศรัทธาเขาด่ายับ ยุบแล้วจับนับหนึ่งกัน เมื่อยังยุ่งยังทุ้งถอง แหกปากร้องสยองขวัญ ก็ยุบย้อนสอนสั่งมันอย่าไว้วันท่านยุบเลยนะครับก็เป็นความรู้สึกที่ผมเกิดขึ้นหลังจากที่ ติดตามข่าวของการที่จะมาประชุมสภาวันนี้เพื่อจะพิจารณาพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้ง ผมยืนยันอีกครั้งครับ พูดกี่ครั้งก็ยืนยันแบบนี้ครับว่าผมไม่ได้ชอบ หารร้อยหรือหาร500เป็นกรณีพิเศษ เพราะผมไม่ได้อยู่ในสถานภาพของนักการเมืองวันนี้ผมเป็นนักวิชาการอิสระผมคือประชาชน แต่ที่ผมออกมา จับจ้องเรื่องนี้ผมมองไปที่กระบวนการและสิ่งที่ควรจะเป็น ผมมองว่าสสและสวทำหน้าที่อยู่ในฝ่ายนิติบัญญัติ การเข้าประชุมเป็นความรับผิดชอบการประชุมสภาจึงเป็นหน้าที่ เมื่อสสมีหน้าที่หลักคือการประชุมเพื่อพิจารณา กฎหมายเพราะตัวเองอยู่ฝ่ายนิติบัญญัติ แต่คนที่มีหน้าที่รับผิดชอบเองกลับปฏิเสธการเข้าประชุมผมจึงรู้สึกว่าผมรับไม่ได้ ผมรับไม่ได้ ก็เลยพยายามจะบอกว่าทำไมคุณไม่ทำหน้าที่นั้น ก็เลยรู้สึก เซ็งๆนะฮะก็ประชดประชันไปงั้นนะครับ <laughs> ก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะทำให้ ลุงตู่ยุบสภาจริงหรอกครับผมสารภาพว่าผมประชดประชันด้วยความรู้สึกโมโหนะฮะ โมโหว่ามันทำไมมันโหยหาเสียงกันเข้ามาพูดจากันอย่างนั้นอย่างนี้นะครับว่าจะเข้ามาทำเพื่อประเทศชาติประโยชน์ประเทศชาติบ้างก็บอกว่าต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญเพราะว่ารัฐธรรมนูญไม่เป็นประชาธิปไตยอย่างนั้นอย่างนี้จะมาแก้มาเกิดประโยชน์กับประชาชนแต่พอถึงเวลาดูสิครับ มันได้ทำอย่างนั้นไหมล่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าอย่างนี้ออกไปได้ <laughs> ยุบสภาไปได้ด้วยความโมโหนะครับแต่เอาละครับให้กำลังใจสำหรับสสที่มีความรับผิดชอบปฏิบัติตามหน้าที่นะครับผม ให้กำลังใจนะครับแล้วก็ชื่นชมนะฮะสำหรับท่านประธานชวนนะครับที่ท่านเองก็ทำหน้าที่ในการเป็นประธานเป็นประมุขฝ่ายนิติบัญญัติได้อย่างมี คุณค่านะครับแล้วก็เป็นการจัดให้มีการประชุมร่วม สองสภานะฮะ เป็นการกระตุ้นต่อมความรับผิดชอบ วันนี้ยังเหลือเวลาอีกนะ แม้จะเหลือเวลาอีกแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะครับเพราะว่าต้องสิ้นสุดภายในเที่ยงคืนของวันนี้ ท่านก็ยังจัดยังเรียกให้มาประชุมกัน แต่การที่มีการประชุมที่เกิดขึ้นการที่ท่านประธานชวน ได้จัดให้มีประชุมขึ้นกลับไม่ได้ไปกระตุกต่อมสำนึกอะไรของสสเลย กลับกลายเป็นว่า ไม่มาประชุม เอ๊ะมันจะประหลาดนะผมว่ามันเป็นอะไรที่แปลกประหลาดที่สุดเลยครับถ้าเกิดการที่คนเราไม่รับผิดชอบต่อหน้าที่แล้วได้รับการยกย่องว่าทำที่ถูกต้อง บ้านนี้เมืองนี้สังคมนี้มันกำลังจะเป็นอะไรกันไปใหญ่แล้วนะฮะ เป็นสสไม่มาประชุมสภาแต่บอกว่านี่คือสิ่งที่ถูกต้อง หากเป็นสสแล้วไม่มาประชุมสภาก็ควรจะลาออกไป ผมพูดอย่างนี้มาเสมอนะครับ ไม่ใช่เพิ่งพูดครั้งนี้ด้วย พูดมาหลายต่อหลายครั้ง ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็น หมอแล้วไม่ยอมตรวจรักษาคนไข้ก็ควรจะลาออกไป ถ้าเป็นครู แล้วไม่สอนหนังสือ ก็ควรจะลาออกไปเพราะนั่นคือการที่เราไม่เหมาะสมกับอาชีพนั้นๆทุกอาชีพครับ เช่นกันการเป็นสสก็ไม่ได้หมายความว่าจะรับข้อยกเว้นจากมุมมองแบบนี้ เมื่อเป็นสสมีหน้าที่ต้องมาประชุมสภา เข้ามาประชุมสิครับ ห้องประชุมจัดไว้ให้อย่างใหญ่โต เก้าอี้ที่ให้นั่งราคาต้องเท่าไหร่ ติดแอร์อย่างเย็นฉ่ำอาหารกลางวันก็กินฟรี เขาให้ท่านมาทำหน้าที่ในการเป็นฝ่ายนิติบัญญัติ กลับไม่มาทำหน้าที่ แล้วจะมาอ้างว่าไม่มาทำหน้าที่นี้คือสิ่งที่ถูกต้องเพื่อจะให้กฎหมายมันตกไปเฮ้ยคิดอย่างนี้ไม่ได้ คุณต้องมาเข้าประชุม ส่วนคุณเห็นหรือด้วยหรือไม่เห็นด้วยคุณก็ยกมือไปตามความคิดของคุณ มาเข้าประชุมครับ แล้วถ้าเกิดว่าไม่เห็นด้วยกับการหารด้วย500ก็ไม่ต้องยกมือสนับสนุน มันก็เท่านั้นน่ะ ส่วนกระบวนการต่อจากนั้นเป็นอย่างไรก็ต้องว่าไปตามกระบวนการถ้าคุณไม่รักษา กระบวนการทางนิติบัญญัติแล้วคุณจะมานั่งอยู่ฝ่ายนิติบัญญัติทำไม กำลังเข้ามาทำลาย กระบวนการนิติบัญญัติใช่ไหม มันถูกตั้งคำถามว่า นี่คือกระบวนการในการทำให้คนหมดความศรัทธาต่อสถาบันนิติบัญญัติใช่หรือเปล่า ผมไม่รู้ว่านี่คือความตั้งใจหรือเป้าหมายสูงสุดหรืออะไร เพราะที่ผ่านมาเราจะเห็นว่า มีหลายต่อหลายครั้งที่มีนักการเมืองและนักเคลื่อนไหวทางการเมือง หลายคนที่พยายามที่จะบั่นทอนความน่าเชื่อถือของสถาบันพระมหากษัตริย์ ปั่นข่าวสร้างข่าวที่ผิดพลาดบิดเบือน ใช้คนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ใช้คนที่เป็นครูบาอาจารย์เข้าไปให้ข้อมูลที่ผิด ให้ข้อมูลที่มันไม่ครบกับเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์เพื่อจะบ่อนทำลายความเชื่อถือในสถาบันพระมหากษัตริย์ เราก็ได้เห็นภาพของ คนอีกกลุ่มหนึ่ง ที่พยายามที่จะบ่อนทำลายความน่าเชื่อถือของกระบวนการตุลาการจำได้ใช่ไหมครับที่บอกว่าศาลตัดสินไม่ถูกต้องไม่ยุติธรรม ทำลายบ่อนทำลายสถาบันของตุลาการ และเราก็เห็นอีกว่ามีคนอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งอาจบางทีก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันนี่แหละออกมาทำลายกระบวนการทางทหารบอกว่าทหารเป็นคนที่ไม่ดี เข้ามาปฏิวัติทั้งที่ความจริงแล้วทหารที่ดีๆก็เยอะแยะ คงได้ยินประโยคใช่ไหมครับมีทหารไว้ทำไม อย่างนี้เป็นต้น แล้วครั้งนี้เนี่ย มันกำลังเข้าสู่สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นคือกระบวนการบ่อนทำลายกระบวนการทางนิติบัญญัติหรือเปล่า ให้คนรู้สึก ไม่เชื่อใจไม่ไว้วางใจกับกระบวนการนิติบัญญัติใช่หรือไม่ แล้วถ้าทุก องค์กรที่เกี่ยวกับประเทศชาติเรามันถูกบ่อนทำลายแบบนี้หมดเนี่ยเราจะอยู่ยังไงครับ ถ้าเห็นไหมครับมันมีแม้กระทั่งการบ่อนทำลายสถาบันครอบครัว ที่มาปั่นหัวเด็กว่าพ่อแม่ไม่มีบุญคุณต่อลูก เมื่อให้ลูกเกิดมาแล้วก็ต้องเลี้ยงดูให้ดีลูกไม่ได้มีหน้าที่ต้องไปตอบแทนกตัญญูกตเวทิตาอะไรทั้งสิ้น มันก็มีคนมาทำลายไม่ใช่เหรอครับ มันทำลายทุกสถาบัน ที่มันเรียงร้อยกันเป็นความเป็นไทย ทำลายแม้กระทั่งความศรัทธาใน ชาติของตัวเอง ทำลายความภาคภูมิใจในรากเหง้าของตัวเอง ผมก็เลยนั่งดูไปว่าเอ๊ะตกลงแล้วณเวลานี้เนี่ย ทุกสถาบันกำลังถูกเซาะทำลายจากความรู้สึกของคน เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นกระบวนการแบบนั้นใช่หรือไม่ อันนี้แหละครับต้องมานั่งคิดกัน แต่ที่แน่ๆแล้วก็ วันนี้ สำหรับวันนี้ ซึ่ง ต้องมาประชุมสภา และเป็นเรื่องกฎหมายพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญเนี่ยซึ่งสำคัญมากสสคนไหนที่ไม่ได้เข้าประชุมวันนี้ หรือไม่แสดงตนณวันนี้ สมควรได้รับ บทเรียนจากพี่น้องประชาชน ผมขอเรียกร้อง ผ่านรายการไลฟ์ทอล์กของผมเลยนะครับว่า ถ้าสสคนไหน ไม่ไปประชุมสภาวันนี้ กลับไปลงพื้นที่ ไปงานบวชไปงานศพไปงานแต่ง ไปเดินหน้าบานหน้าเชิดหน้าเชิดตาอยู่ใน เขตของใครก็ตามเนี่ย แต่ไม่ยอมไปประชุมสภาเนี่ย สะท้อนได้ว่าเป็นสสที่ไม่มีความรับผิดชอบ อย่าเลือกคนอีกครับ เลือกคนที่เขามีความรับผิดชอบเถอะครับ แค่ไปนั่งประชุมในสภายังทำไม่ได้แล้วมันจะทำอะไรได้เหรอครับ อันนี้คือหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ เอาละถ้าเป็นสสบางคนที่มันป่วยหายใจประงาบประงาบ ไม่สามารถไปประชุมได้อันนั้นก็เป็นข้อยกเว้นครับ หรือใครที่ติดภารกิจ ที่ไม่สามารถยกเลิกได้อันเกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชน นะฮะเพราะบางคนเนี่ยก็เป็นสสที่เป็นรัฐมนตรีด้วย อันนั้นเข้าใจได้ครับ แต่ไอ้ประเภทสสที่เป็นสสฮะนะฮะ กลับมาเดินป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนไม่ยอมไปประชุมสภาเนี่ย โผล่หน้าไปเจอพี่น้องประชาชนไม่ยอมเข้าสภาเนี่ยไอ้คนแบบนี้ อย่าให้ได้กลับไปนั่งในสภาเลยครับ เพราะเขาได้แสดงออกแล้วว่าเขาไม่อยากนั่งในสภา เขาไม่ได้อยากทำหน้าที่นิติบัญญัติ ก็อยากให้เขาได้กลับไปเลยครับ ช่วยสนองความต้องการเขาหน่อยเถอะ คนเราเนี่ยถ้ามันขาดความรับผิดชอบเสียแล้วเนี่ย มันจะไปทำอะไรได้ล่ะครับ เล่นเกมการเมืองอย่างเดียวหวังประโยชน์ส่วนตนอย่างเดียว แล้วอย่างนี้บ้านเมืองจะไปยังไงล่ะครับ ถ้าเราลืมง่าย เขาไม่ไป อาจจะโกรธเขาหรือไม่พอใจเขาหรืออาจจะมองข้ามเขา แล้วถึงเวลาก็ไปเลือกเขาอีก แบบนี้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วครับ ทุกคนต้องมีความรับผิดชอบ ถ้าเกิดว่าทุกอาชีพขาดความรับผิดชอบแบบนี้ สังคมจะอยู่กันอย่างไร นะครับ เรื่องแบบนี้ผมถือว่าเป็นเรื่องการผิดจริยธรรมอย่างใหญ่หลวงที่สุดครับ เหมือนคุณเป็นหมอแต่คุณปฏิเสธการไปรักษาคนไข้ และเป็นการปฏิเสธที่อยู่บนพื้นฐานที่ตัวเองสามารถทำได้เนี่ย มันขาดจริยธรรมเลยครับ คนที่เรียนแพทย์เรียนพยาบาลเรียนเทคนิคการแพทย์เรียนสาธารณสุข เรามีจรรยาบรรณทางการแพทย์กัน แม้เราจะอยู่นอกเวลาราชการ เราเจอคนไข้เรายังต้องเข้าไปช่วยเลยครับ ตำรวจ แม้เขาออกเวรออกงานแล้วเนี่ย แต่ถ้าเขาเจอโจรเจอ ขโมยขโจรเขาก็ต้องเข้าไปทำหน้าที่ครับมันมีจรรยาบรรณครับ แต่นี่สส ในเวลาที่ตัวเองจะต้องทำงานเป็นเวลาเป็นวันที่ตัวเองต้องทำงานกลับปฏิเสธการไปทำงานแบบนี้ ใช้ไม่ได้ครับ ใช้ไม่ได้จริงๆนะครับ ไม่ว่าจะหัวงอกหัวดำ ผมถือว่าการกระทำครั้งนี้ เป็นการทำลายความชอบธรรม ของการที่จะเข้ามานั่งเป็นสสและสวในรัฐสภา แทนที่จะเรียกร้อง ให้นายกรัฐมนตรี ลาออก ทั้งที่ยังไม่รู้ว่าครบ8ปีจริงหรือเปล่าในตามตัวบทกฎหมาย ผมว่าเราหันมาเรียกร้องให้สสสวที่ขาดการประชุมวันนี้ลาออกดีกว่าครับเพราะอันนี้คือผิดจริยธรรมผิดความรับผิดชอบอย่างชัดเจนลาออกไปเลย ส่วนเรื่องของนายกรัฐมนตรีนั้นไอ้เรื่อง8ปีนั้นน่ะ บางคนเถียงว่าก็ความจริงมัน8ปีไงแล้วจะมาตีความตามกฎหมายทำไม อ้าว คิดใหม่นะ ก็เพราะว่าการอยู่ได้ไม่เกิน8ปีเนี่ยมันเป็นบท ข้อบังคับ จากกฎหมาย มันเกิดขึ้นจากกฎหมาย เมื่อมันเกิดขึ้นจากกฎหมายก็ต้องตีความตามหลักของกฎหมาย มันเป็นเรื่องประหลาดมากนะครับเมื่อกฎหมายเขียนว่าให้ทำงานอย่าเป็นนายกเกิน8ปีแต่เวลาตีความกลับไปตีความว่าเอาความจริงสิก็ความจริงเป็นมา8ปีไง มันก็ต้องไปดูในรายละเอียดว่า8ปีนั้นเขาเริ่มนับตั้งแต่เมื่อไหร่ ถ้าคุณบอกว่า ใช้ตามข้อเท็จจริง ว่าครบ8ปีแล้วต้องออกไปเป็นข้อเท็จจริง อันนั้นก็ต้องออกแต่อันนี้มันเป็นเรื่องมาด้วยว่าด้วยเรื่องของตัวบทกฎหมายไง ที่มาที่ไปคือในมาตรา158ในรัฐธรรมนูญวรรค4 บัญญัติเป็นตัวกฎหมายเมื่อเป็นกฎหมายก็ต้องว่ากันไปตามกระบวนการกฎหมาย และมันก็มีองค์กรที่รับผิดชอบอยู่แล้วนั่นก็คือศาลรัฐธรรมนูญก็ต้องว่าไปตามนั้น อย่าใช้อารมณ์สิ กับเรื่องแบบนี้ แต่พอทีการเข้าสภากลับใช้อารมณ์ฮะ กลับบอกว่าอันนี้ มันขัดต่อรัฐธรรมนูญไม่สามารถเข้าไปร่วมสังฆกรรมได้ ตัวเองไม่ใช่ตุลาการนะครับรู้ได้ไงว่าขัดต่อรัฐธรรมนูญ แต่ผมกลับมองว่าชัดเจนเห็นชัดเจนก็คือคุณทำผิดขัดต่อจริยธรรม ไม่มีความรับผิดชอบอันนี้อย่าปฏิเสธคุณเถียงไม่ได้แน่ๆอย่ามาเสนอหน้า ออกสื่อช่องไหนแล้วก็บอกว่าการไม่เข้าประชุมนั้นไม่ได้ผิดจริยธรรม พูดแบบนี้ มันยิ่งแสดงถึงความไม่มีจิตสำนึกไม่มีสำเนียกเลยด้วยซ้ำไป ไม่มีสำเนียกเลยไม่สำนึกเลย ทำผิดแท้ๆไม่มีความรับผิดชอบแท้ๆทำเพื่อประโยชน์ของตัวเองแท้ๆกลับยังจะเสนอหน้ามาให้สัมภาษณ์มาคำแถลงว่านี่คือชัยชนะของรัฐสภานี่คือการต่อสู้ ที่ต้องจารึกไว้ว่าตัวเองทำถูกต้องไม่ได้ผิดจริยธรรมเฮ้ย คิดได้ไง มีหน้าที่ให้ไปประชุมแล้วไม่ไป ถ้าไปแล้วเนี่ยนะถ้าไปแล้ว แล้วไม่เห็นด้วยก็ไม่ยกมือสนับสนุนนี่ผมยอมรับ แล้วถ้ามันจะตกด้วยวาระสามผมรับได้นะครับ ไม่มีปัญหา แต่นี่มันตกแบบนี้นี่ผมว่ามันเป็นการเล่นเกมทางการเมืองไง แล้วแบบนี้ จะเป็นผู้ใหญ่เพียงพอที่ให้เด็กไม่ให้ความเคารพนะครับ มันจะเป็นต้นแบบที่ดีให้กับสังคมได้อย่างไรครับ นี่แหละครับ คนที่ควรจะรับการยกย่องว่าเป็นสสผู้ทรงเกียรติ เป็นการสถาปนาตัวเองหรือเปล่าครับ ว่าตัวเองทรงเกียรติแต่พฤติกรรมมันไม่ใช่เลย นะฮะเอาละฮะวันนี้ก็อาจจะ พูดเรื่องนี้นานไปสักนิดหนึ่งแต่ผมพูดด้วยความรู้สึกของผมจริงๆนะครับ และผมก็ยืนยันคำนี้ครับว่า ยังคงยืนยันแบบเดิมก็คือผมไม่ได้เชียร์หารร้อยหรือหาร500แต่ผมไม่พอใจและรู้สึกว่ามันใช้ไม่ได้เลยกับคนที่มีความ มีหน้าที่แต่ไม่มีความรับผิดชอบ มีหน้าที่ต้องประชุมแต่ไม่รับผิดชอบไปประชุมแล้วยังเสนอหน้าออกมาพูดอีกว่าตัวเองไม่ผิด แม้กระทั่งจริยธรรมก็ไม่ผิด คนแบบนี้ ผมว่าไม่ควรจะมาเป็นสส ไม่ควรจะเป็นสว และยิ่งสสที่มีควรจะไปประชุมกลับมาเดินเตะเตอยู่ไม่ยอมเข้าประชุมเนี่ยนะฮะใช้ไม่ได้ครับ ใช้ไม่ได้จริงๆนั้นก็ ขอพูดผ่านรายการอีกครั้งนะครับ อย่าเลือกคนพวกนี้เข้ามาเลยครับ เลือกคนอื่นนะครับที่เขาอยากจะมาทำงานเมื่อเขาได้เป็นสสแล้วเขาไม่อยากนั่งในสภาก็ไม่ต้องเลือกเขามานั่งในสภาอีกครับที่ผ่านมาไม่เป็นไรครับมันพลาดไปแล้วคราวนี้อย่าไปเลือกมันครับ เอาละครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับดูแลสุขภาพด้วยฝนมานะครับฝนตกหนักทราบจากเชียงใหม่ว่าริมน้ำปิงก็น้ำเอ่อนะครับขึ้นมาเยอะสูงมากนะครับ แม่น้ำน่านของเรานะครับก็สูงขึ้นคาดว่าทางเขื่อนคงปล่อยน้ำเพื่อจะระบายน้ำออกมาจากเขื่อนนะฮะเพื่อจะรองรับน้ำฝนเพราะตอนนี้ผ่านมาเพียงแค่ กลางๆของฤดูฝนนะครับก็เห็นฝนหนักแล้วถ้าช่วงปลายฤดูฝนจะขนาดไหนนะก็ต้องดูแลกันด้วยนะครับดูแลสุขภาพมากๆพี่น้องชาวกรุงเทพก็ผมยังส่งกำลังใจไปนะครับเพราะว่าท่านต้องเจอปัญหาเรื่องน้ำท่วมต่อไปนะครับเพราะยังไม่เห็นเลยว่าจะแก้ไขกันอย่างไรจะทำอย่างไรนะครับ ก็ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับบางครั้งเราพึ่งใครไม่ได้ก็ต้องพึ่งตัวเราเองวันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ราชาทรงพระเจริญเราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทยภักดีราชัน
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าผ่าหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น